ยินดีต้อนรับสู่สหกรณ์ออมทรัพย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจำกัด ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 80 ถนนนครสวรรค์ ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม โทรศัพท์ 095-361-8252 043-722-450 วัตถุประสงค์ของการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ขึ้น เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการออม และพัฒนาความเป็นอยู่ของบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยให้ดีขึ้น จึงแต่งตั้งคณะดำเนินการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ เพื่อศึกษาระเบียบ วิธีการ ขั้นตอนให้ถูกต้องตามระเบียบการจัดตั้งสหกรณ์ พร้อมกับการประสานงานกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย ในการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ และเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยในช่วงแรกในปีพุทธศักราช 2556 คณะบริหารคณะผู้จัดตั้ง 11 คน โดยมี นายชัชวาล พิพิธจันทร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อุทัย โคตรดก รองประธานกรรมการ ดร.กฤษ สินธุสิริ กรรมการ ว่าที่ร้อยตรีภานุทัศน์ สวัสดิ์ถาวร กรรมการ นายประโชติ ประจันตเสน กรรมการ นายพีรพจน์ ยอดยิ่ง กรรมการ นายเสถียรภูมิแกดำ กรรมการ ดร.วุฒิกร เดชกวินเลิศ กรรมการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วนิดา ผารณัฐ กรรมการ นายสุพจน์ เกตดาว กรรมการและเหรัญญิก นางสาวสวนี ศรีวิชา กรรมการและเลขานุการ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2556 โดยคณะผู้จัดตั้งสหกรณ์ได้รวมกลุ่มคณะบุคลากรในมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ผู้ที่มีความประสงค์จะเป็นสมาชิก ได้รวมตัวกันเพื่อขอจดทะเบียนจัดตั้งสหกรณ์ประเภท สหกรณ์ออมทรัพย์ ชื่อว่าสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจำกัด เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2556 สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจำกัด ได้รับการอนุมัติจากอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ และรับการจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พุทธศักราช 2524 เลขที่ทะเบียนสหกรณ์ที่ 440 000 042 5568 โดยใช้ชื่อว่าสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจำกัด เป็นสถาบันการเงินที่ถูกต้องตามกฎหมาย ตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2556 จนถึงปัจจุบัน มีสมาชิกแรกตั้ง 128 คน ขอถือหุ้นแรกตั้ง 12,880 หุ้น มีทุนดำเนินการทั้งสิ้น 128,800 บาท ปีบัญชีของสหกรณ์สิ้นสุด ณ วันที่ 31 ธันวาคมของทุกปี สหกรณ์ออมทรัพย์ได้รับการสนับสนุนจากทางมหาวิทยาลัย ด้านบุคลากรในการปฏิบัติงานในสำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ ตลอดจนสิ่งอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงาน เป็นระยะเวลา 4 ปี พุทธศักราช 2556 ถึง 2559 ฝ่ายจัดการ นางสาวจันทรัตน์ คังคา ผู้จัดการสหกรณ์ นางฉัตรวิมล นามณี เจ้าหน้าที่การเงิน นางสาววราพร โยปัตทุม เจ้าหน้าที่สินเชื่อ นางสาวสริญญา สังขพันธ์ เจ้าหน้าที่ธุรการ นายปริวัติ โหลา เจ้าหน้าที่บัญชี สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจำกัด ให้บริการต่างๆ ได้แก่ การรับสมัครสมาชิกสามัญและสมาชิกสมทบ การรับฝาก ถอน หุ้น บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ออมทรัพย์พิเศษ เงินกู้สามัญ เงินกู้เพื่อเหตุฉุกเฉิน ตลอดระยะกว่า 10 ปี สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจำกัด ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตามพันธกิจคือ สร้างความเข้มแข็งให้องค์กร บริหารงานโดยหลักธรรมาภิบาล ก่อให้เกิดความเชื่อมั่นจากมวลสมาชิก และบุคคลทั่วไป พัฒนาประสิทธิภาพการให้บริการและจัดสวัสดิการเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ให้แก่สมาชิก เป็นองค์กรที่เป็นที่รู้จัก และได้รับการยอมรับทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และสร้างประโยชน์แก่มวลสมาชิกและสังคม พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สนับสนุนให้สมาชิกยึดการดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำรัส ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พึ่งตนเองให้มากที่สุด และส่งเสริมให้สมาชิกรู้จักการออม และการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักสหกรณ์ สหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามจำกัด เป็นสหกรณ์ที่มุ่งส่งเสริมคุณภาพชีวิตของสมาชิก ภายใต้การบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล ด้วยธรรมาภิบาล และสร้างคุณประโยชน์สูงสุดต่อมวลสมาชิก